สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับเบสในช่อง Snowbest Ananza วันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะ ว่าดิฉันจะพูดถึงเรื่องแปรงนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมหลายๆคนที่ติดตามเบสตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้นะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าดิฉันนี่เป็นคนบ้าแปรงมนุษย์บ้าแปรงนะ เป็นไปได้หรอคะที่มีแปรงอะไรที่น่าสนใจแล้วดิฉันจะไม่ซื้อนะคะฉันคิดว่าทุกวันนี้น่าจะมีแปรงเกิน สองพัน อันได้แล้วมั้งคะคุณผู้ชมที่บ้านของดิฉันนะซึ่งมันเกินความจำเป็นดิฉันทราบค่ะ แต่ว่าบางครั้งมันเป็นความสุขที่เราไม่สามารถห้ามกันได้นะดิฉันก็เลยซื้อแปรงเยอะมากเลยนะคะ วันนี้มีแปรงจากแบรนด์ Morphe นั่นเองนะคะคุณผู้ชมจะมาพูดให้คุณผู้ชมฟังแล้วก็มาเห่อมาหอยคุณผู้ชมดูนะคะ หลายคนที่ติดตามเบสเนี่ยก็เห็นแล้วแหละว่าเบสเนี่ยใช้ Morphe หลายๆคอลเลกชันทั้งเป็น Single Collection แล้วก็เป็นเป็นแบบว่า collaboration collection นะคะ มีหลายอันที่ดีหลายอันที่รอด แล้วก็มีหลายอันเหมือนกันค่ะที่ไม่ดีแล้วก็ไม่รอดนะคะ เมื่อฉันเห็นเซตนี้นะเป็น Morphe X Abby Roberts เนี่ยเบสรู้สึกว่าแบบว้าว สิ่งที่ฉันเห็นตอนแรกคือฉันว้าว แล้วฉันรู้สึกว่าแบบเฮ้ย เราเป็นคนชอบแปรงเราจะไม่ลองได้ไงคะเพราะว่าในเซตนี้เนี่ยก็มีครบจบขั้นตอนเลยนะคะ มีทั้งตา มีทั้งหน้า ครบไหมล่ะ แล้วก็แถมมีฟองน้ำอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าวันนี้เซตนี้จะแต่งหน้าเบสออกมาได้เป็นยังไงบ้างนะคะคุณผู้ชม ใครที่เพิ่งมาดูน้อง Snowbest เป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ คุณผู้ชมจะรับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปรับชมได้เลยค่ะ โอเค คุณผู้ชมดิฉันคิดว่าวันนี้เนี่ยก็หลายขั้นตอนแล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นไม่ขอพูดถึงแปรงเซตนี้ก่อนนะคะ แปรงเซตนี้คุ้มคุ้มมาก ดิฉันบอกว่าดิฉันคุ้มมากๆเลย เพราะว่าในเซตนี้เนี่ยประกอบไปด้วยอันดับแรกคือคุณผู้ชมจะได้ฟองน้ำซึ่งเป็นฟองน้ำแต่งหน้าที่นุ่มนะคุณผู้ชม ดิฉันก็มี Beauty Blender แต่ในความรู้สึกว่า Beauty Blender จะมีความ dense กว่าอันนี้นิดนึง อันนี้จะมีความนุ่มเบสก็ไม่รู้ว่าใช้แล้วเป็นยังไง แต่ว่าถ้าให้เรื่องของความถนัดมือเนี่ยเบสชอบ Beauty Blender นะเพราะมันจับถนัดมือ แต่ว่าเดี๋ยวเราลองใช้ดูก่อนนะคะว่าฟองน้ำของเขาจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่า Morphe ก็เป็นแบรนด์ที่ฟองน้ำเลิศเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งที่มีให้มาก็คือมีเขาเรียกว่าอะไรอะทับบี้เอ่อมีถังใส่แปรงมาซึ่งโอเคมากไว้พกเดินทางได้นะคะ มีแพ็คข้างๆเปิดมาปุ๊บก็จะมีแปรงข้างในมาในลักษณะแบบนี้นะคะคุณผู้ชม มีแปรงอะไรบ้างในนี้นะคะ ก็จะมีแปรงหน้าสามอันนะคะ แล้วก็จะมีแปรง ตาอีกสามอันนะคะคุณผู้ชมก็คือว่าคุ้มนะการที่เราได้แปรงครบขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมโอเค ซึ่งเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูนะคะ เรามาดูทีละอันว่ามีแปรงอะไรบ้างนะคะ เอ บี สามหนึ่งสี่ นั่นเองนะคะคุณผู้ชมแปรงอันแรกเป็น เอ บี สามหนึ่งสี่ ก็จะเป็นลักษณะของ flat cleat brush ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะหน้าตา นะฮะ อันที่สองก็จะเป็น เอ บี สามศูนย์หนึ่ง ค่ะคุณผู้ชม เอ บี สามศูนย์หนึ่ง เอ่อ สองศูนย์หนึ่ง ขอโทษค่ะ เอ บี สองศูนย์หนึ่ง ก็จะเป็นลักษณะ Eyeshadow Swiper Brush นะก็ไว้ปัดปัดอะไรแบบนี้ก็เลิศเหมือนกันนะนี่นะคะคุณผู้ชม แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นแปรงตาก็จะเป็น เอ บี สามหนึ่งห้า นะคะคุณผู้ชมก็จะเป็น Pencil Definer Blush นั่นเองนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีแปรงหน้าอีกสามอันนะคะ ซึ่งน่าสนใจมากเลยคุณผู้ชม ก็จะเริ่มจากอันที่หนึ่งค่ะเป็น เอ บี หนึ่งศูนย์สอง อันนี้นะคะ เอ บี หนึ่งศูนย์สอง เขาบอกว่าเป็น under eye under eye powder brush นะคะ ก็ไว้ปัดใต้ตานะ แต่ดิฉันว่าดิฉันเอามาปัดแก้มอะเลิศ เนี่ยปัดแก้มเลิศแน่เลยมั่นใจนะฮะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น เอ่อ เอ บี หนึ่งศูนย์สาม นะคะ คุณผู้ชมก็จะเป็นเอ่อ Pointed Highlighter Blush นั่นเองนะคะ ก็ไว้ปัด highlighter เป็นอันที่แบบทุกบ้านต้องมีอ่ะแบบนี้นะคะ ทุกบ้านหมายถึงว่าบ้านของคุณผู้ชมก็ต้องมีนะคะ <laughs> นะคะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น เอ บี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะคุณผู้ชมก็จะเป็น Angle Blush and Contour Brush นั่นเองนะคะ แล้วก็สุดท้ายที่ไปบอกคุณผู้ชมว่ามี Sponge แล้วก็มี Travel Tubby ให้คุณผู้ชมด้วยนะคะ ซึ่งน่าสนใจมากๆวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองแต่งกันโดยใช้เซตนี้นะคะ เซตนี้ราคาอยู่ที่สามสิบสี่ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาก็ตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทประมาณนี้คุ้มนะ ได้ครบจบในขั้นตอนขนาดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งหน้ากันนะคะคุณผู้ชม ก่อนที่จะเริ่มแต่งหน้าดิฉันขออนุญาตทาสกินแคร์ก่อนนะคะ เบสจะลงเป็นเอ่อเอ่อ Hello Good Stuff Glow Serum Primer นะคะ จากแบรนด์ Essence ค่ะ แล้วก็จะเป็น Primer Serum Prime Focus จาก Wet n Wild นะคะ แล้วเดี๋ยวเบสจะตามด้วยครีมเป็น Day Cream อันนี้เป็น Trader Joe ที่น่าใช้มาก ฉันลองใช้แล้วรู้สึกว่าเออรสดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราลองเราจะใช้สามตัวนี้ลงไปบนหน้าเราก่อนนะคะ อันนี้ใช้แล้วชอบอะแบบรู้สึกว่าผิวหน้าเราเนี่ย ดู glow glow ขึ้น เจ็ดวันหลังจากใช้ คุณผู้ชมอย่าบ่นไฟฉันนะ เพราะเนื่องจากว่าดิฉันอยู่นี่ดิฉันต้องอาศัยแสงธรรมชาติแล้ววันนี้คือเป็นงงแดดออกก็เลยรีบเลยรีบเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นลักษณะ day cream นะฮะปาดลงไปบนมือแบบนี้ ฉันปาดใช้นี่ ใช้นี่ใช้อันนี้ปาด ก็ปาดไปบนมือ ไปเลยนะคะยาวไปค่ะโอเค จะบอกว่าอันนี้มีความเหมือน Farmasi มากแล้วก็ส่วนผสมหลายๆอันก็คล้ายกันเหลือเกินก็ไม่รู้ว่าจะโอเคหรือไม่โอเค กลิ่นก็คือได้เลย แล้วคุณผู้ชมรู้ปะมันเป็นเซตอะเซตสองอันก็คือมี day cream กับ night cream ราคาแปดเหรียญ อันละสี่เหรียญ ก็ตกอยู่ที่เราประมาณแบบ สองร้อยนิดๆปะ งง คุณภาพก็ไม่ต้องหวังแบบว่าโอ้โหจะเหมือนกับ ยี่ห้อดังๆอะไรแบบนี้ก็คุณภาพก็พอใช้ได้ดิฉันว่านะคะโอเคดิฉันขออนุญาตไปที่ primer นะคะวันนี้เบสจะเลือกใช้ primer สองอันเดี๋ยวเบสจะลง primer ตัวที่เป็น Essence Fix and Last เนี้ยเป็น Jelly Jelly Primer ตัวนี้นะคะแล้วก็จะใช้ตัวนี้เป็น อี แอล เอฟ ที่ใช้มาคุณผู้ชมดูสิว่าจะหมดแล้วนะคะจะใช้ปิดเฉพาะรูขุมขนบางส่วนนะคะก็อันนี้เบสทาไปทั่วหน้าเพราะเบสรู้สึกว่า เบสใช้แล้วเครื่องสำอางเบสดูสวยตลอดวันนะคิดเองไหมไม่รู้แต่ว่าจริง จำไม่ได้ว่าเหมือนแบรนด์อะไรแต่ว่าเลิศมาก โอเคเห็นไหม ผิวหน้าแบบชุ่มชื้นชอบมากเวลาผิวหน้าเราชุ่มชื้นเพราะว่าแต่งหน้าแล้วมันติดทนนะนะฮะแล้วก็อันนี้คือเห็นไหมใกล้หมดแล้วอันนี้ไม่ได้ทาไปเฉพาะตรงที่เป็นมีรูขุมขนเป็นประจำก็คือตรงนี้ คุณผู้ชมตอนนี้มันใกล้แบบว่าช่วง เอ่อ holiday ใช่ไหม เซต holiday ออกเยอะมากฉันก็แบบไม่สามารถห้ามใจตัวเองได้คือตอนนี้แบบ ลิปแบบอย่างเยอะอะแล้วแบบใช้สตินะแกบอกตัวเองใช้สตินะแกบอกตัวเองตลอดทุกวันนะฮะโอเคคุณผู้ชมคะก่อนที่เบสจะไปรองพื้นเบสขออนุญาตใช้ Magic Skin Beautifier บี บี Cream Anti Fatigue นะเป็น บี บี Cream ที่เป็น บี บี Cream Beauty Balm อะคุณผู้ชมที่เป็น Beauty Balm จริงๆอะที่ไม่ใช่แบบว่าเปลี่ยนสีผิวหน้าแต่ทำให้ผิวหน้าเราดูไม่ห่อเหี่ยวนะฮะอันนี้ก็จะเป็นของโลเอ่อ L'Oreal L'Oreal นั่นเองนะคะ ตัวนี้เบสไม่แน่ใจว่ามีในไทยไหมแต่ว่าเบสใช้แล้วเฮ้ยเลิศอ่ะมันแบบคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูนะเดี๋ยวผิวหน้าฉันจะดู สดใสขึ้นทันทีเมื่อทาสิ่งนี้แล้วคุณผู้ชมจะบอกว่า มัน magical มากและมัน magic จริงๆเพราะว่าวันที่ขี้เกียจใช้แค่นี้จบนี่เห็นนะดูนะ เห็นนะ ผิวหน้าคือแบบ แกเหมือนเสกผิวอะ สว่างขึ้นแบบงงมาก แล้วราคาอยู่ที่ประมาณสิบสี่เหรียญหรือว่าสิบห้า สิบสี่หรือสิบห้าเนี่ยจะไม่ได้ละ แล้วราคาโอเคก็เลยแบบโอ๊ยซื้อมาลอง แล้วก็มันเลิศจริง เห็นนะผิวหน้าคือเหมือนเสกอะคือแบบเกเสกผิวได้ใช่ค่ะดิฉันเสกผิวแล้วค่ะหนึ่ง เสกผิวแล้วหนึ่งค่ะนะฮะโอเคทีนี้นะฮะคุณผู้ชมก็ดิฉันขอไปที่ Foundation นะฮะซึ่งเบสอะจะใช้ฟองน้ำสองอันนะ นะฝั่งซ้ายฝั่งนี้นะจะใช้ของเขาเลย แล้วก็ฝั่งขวาก็จะใช้ Beauty Blender นะคะจากรองพื้นอันเดียวกันนะคะ ซึ่งวันนี้เบสหยิบรองพื้นอีกรุ่นหนึ่งอีกยี่ห้อหนึ่งที่แบบไม่ได้ใช้นานมากนะคะนั่นก็คือ แม็ก ค่ะ Studio Fix ค่ะ เลิศอ่ะ อันนี้เป็นรองพื้นขวดแรกๆที่ไปซื้อเลยนะคะ อย่าลืมว่าฝั่งนี้จะเป็น Morphe ฝั่งนี้จะเป็น Beauty Blender นะคะคุณผู้ชม โอเค ดิฉันไม่มีถาดเพราะฉะนั้นฉันก็จะกดไปที่ ส่วนฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Beauty Blender ที่ใช้เป็นประจำ คุณผู้ชม คือฉันก็สังเกตเนาะว่าฉันก็ใช้เครื่องสำอางเยอะ แล้วฉันก็รู้สึกว่า ไม่มีฟองน้ำอันไหนที่เอาชนะ Beauty Blender ได้ในเรื่องของไซส์ขนาดและความพอดีเบนรู้สึกว่า Beauty Blender เนี่ยมันเข้ากับไซส์พอดีหน้า ซึ่งอันนี้มันใหญ่เกินไปเวลาสมมติว่าเรา tap ลงไปเนี่ยมันก็ไม่ค่อยถนัดมือ แล้วก็อันนี้มันมีความเป็นยางๆอ่ะมีความเป็นยางๆที่แบบเกลี่ยค่อนข้างยากนิดนึง แต่ถามว่าถ้าคนชอบเอามาเกลี่ย body อ่ะเป็นว่ามันเกลี่ย body โอเคนะ มันใหญ่เกินอ่ะคุณผู้ชมดูไซส์ดิ เห็นปะแต่อันนี้คือไซส์แบบขนาดกำลังพอดีนะคะ ยังไง Beauty Blender ก็คือ ยังเป็นหนึ่งในดวงใจไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ใช้ Beauty Blender ก็คือ ก็ติดใจอ่ะ นะคะคุณผู้ชม คอนซีลเลอร์ในวันนี้นะเบสเลือกที่จะใช้เป็น Benefit Balling อันนี้นะคะ เป็นคอนซีลเลอร์ที่แบบลอดเจิ้งดีนะคะ ก็ขอกลับไปใช้ Beauty Blender เหมือนเดิม เพราะว่าคิดว่าฟองน้ำอันนี้ไม่น่าจะลอดเข้ากับใต้ใต้ตาได้เพราะมันใหญ่มาก แต่ Beauty Blender นี่คือแบบครอบจักรวาลเลย โอ้ก็แปลกใจเนาะหลายๆยี่ห้อก็พยายามที่จะทำที่แบบว่าให้มันมีความคล้ายกับ Beauty Blender แต่ก็ยังไม่มีใครทำแล้วก็ชนะ Beauty Blender ได้แม้แต่กระทั่งแบรนด์แพงๆหรือว่าอะไรก็ตามคุณผู้ชมก็ หลายสิ่งหลายอย่างอ่ะมันคือยี่ห้อนั้นทำออกมาแล้วดีสุดเบสก็ยังคงจะใช้ยี่ห้อนั้นนะคะเออแป้งในวันนี้เบสจะใช้เป็นแป้งของ Huda Beauty ก็อีกเช่นเคยดิฉันลองแป้งหลายแบรนด์ก็ยังไม่มีใครทำลายสถิติ Huda Beauty อันนี้ได้ แล้วเขาเลิศเขาดีให้ปริมาณเยอะด้วยคุณผู้ชมนะคะแป้งนะคะเบสเทใส่ฝาเบสชอบเทใส่ฝาแบบนี้ก่อนนะคะแล้วเบสจะใช้แปรงที่เขาว่าเนี่ยเป็นแปรงอะไรหรอ เอ บี หนึ่งศูนย์สองเนี่ยเซตใต้ตาอย่างที่เขาแนะนำ เพราะเดี๋ยวคิดว่าแปรงนี้จะเป็นแปรงที่ ใช้ปัดแก้มต่อ โอเคไหนๆก็เสร็จละ ก็เซ็ตตรงนี้ด้วยแล้วกัน แล้วก็ โหนกนิดนึงข้างบนโอเค เฮ้ยเลิศอยู่นะแปรงก็คือสไตล์แปรงทั่วไปอ่ะแต่เป็นเซตที่แบบ สวยแล้วก็เออจึงน่าลองทำนองนี้นะคะไปงานตาต่อนะคะคุณผู้ชมดิฉันก็นั่งเลือกอยู่นานว่าดิฉันจะใช้ palette ของอะไรดีก็ไปเจอ palette ที่ใช้เป็นประจำของนาตาชาเดนดอนน่านะเป็น palette ที่แบบ mini mini แบบนี้แล้วก็พกเดินทางบ่อยมากเพราะว่าเล็กน่ารักนะคะกำลังคิดว่าจะเอาสีอะไรแล้วก็คิดได้ว่าน่าจะไปที่สีอันนี้คือชอบสุดแล้วอะนะฮะเป็น mini gold palette นะฮะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะลองใช้แปรงสามอันที่เขามีให้ แต่งดูนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ใช้เป็นกิโกะมิลานโนอันนี้นะคะเป็นเหมือน eyeshadow base โอเคใช้ Beauty Blender เกลี่ย Beauty Blender คือครอบจักรวาลแล้วนางก็ก็คงบ่นแล้วว่าแบบเธอไม่ใช้อันอื่นบ้างหรออะไรแบบเนี้ยคือไม่มีความรู้สึกว่าแปรงเนี้ยมันเหมือนแปรงที่ใช้ทาคอนซีลเลอร์มากกว่า แต่ยังไงก็ตามลองดูค่ะใช้สีแรกนะฮะกับแปรงที่แบนๆที่เขาบอกว่า เอ บี หนึ่งสาม สามหนึ่งสี่นะใช้ ทาสีพื้นไปก่อน จะบอกว่า palette นาตาชาเป็น palette ที่สีดีแต่ถ้าแต่งไม่เป็นก็คือพัง หมายถึงว่าแบบว่าถ้าเราไม่ create มันนิดนึงอะมีโอกาสที่จะพังสูงมาก โอเคอย่าเพิ่งเว่นเวอร์ไปไกลนะฮะ ใช้แปรง เอ บี สองศูนย์หนึ่ง นะฮะกับสีที่รองสุดท้ายอะคุณผู้ชม สีนี้ค่ะ รองสุดท้าย แต่งแล้วดูตาแบบว่ามีความลึกนะ แล้วก็ขออนุญาตใช้สีเดิมนะฮะลากข้างล่าง เลิศอยู่นะ ใช้สีแรกค่ะกับแปรงเอ่อ สองศูนย์หนึ่ง คุณผู้ชมคะที่ฉันขอไปทำสีสันส่วนที่เหลือบนใบหน้าก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดนะคะวันนี้เบสเลือกใช้เป็น bronzer แอล วาย เอส ค่ะ No Limit Matte Bronzer สี College นั่นเองนะคะแล้วก็ใช้ มีนะใช้มีน่า The Blush นะคะสีหนึ่งศูนย์หกค่ะแล้วก็ใช้ คุณผู้ชมอาจจะไม่คิด Master Chrome นะคะจาก Maybelline ค่ะสีศูนย์ห้าศูนย์ Rose Gold Molten นั่นเองนะคะโอเคกับแปรงที่เขาแนะนำนะแปรงที่เขาแนะนำคือแปรงนี้ใช่ไหมสำหรับ ปัดพวก contour ใช่ไหมเออฉันก็ใช้ bronzer นะ เฮ้ยฉันชอบแปรงนี้อ่ะ แปรงแบบนี้คือแปรงสามัญประจำบ้านอ่ะ ดูดิเห็นไหม ปัดแล้วก็มีความเลิศมีความแน่นเนืองนะ มีความเก๋ไก๋เออเลิศอะ ปัดแก้มนะคะปัดแก้มก็จะเป็นอันนี้ค่ะแล้วก็เราก็ใช้แปรงที่เขาว่าเป็นแปรง under eye setting เนี่ยเพราะว่าอันนี้มันเลอะแล้วนะคะฉันก็จะใช้ under eye setting สีโอเค มากๆเลยคุณผู้ชม แล้วก็เป็นแปรงไฮไลท์สามัญประจำบ้านนะฮะแปรงไฮไลท์สามัญประจำบ้านก็ใช้ปัด highlighter ดิฉันมีแปรงแบบนี้ประมาณสองร้อยล้านอัน แล้วก็ยังคงใช้ อยู่ ในหลายๆอันกับทุกวันนี้นะฮะก็ปัดนิดนึง จมูกมีสันนิดนึงนะฮะแล้วก็เบสจะใช้แปรงตาอันแรกที่เขาบอกเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่เลอะนะก็คือเป็นแปรงเบอร์ เอ บี สามหนึ่งสี่นะฮะกับสีทองตรงกลางตรงเนี้ยเพื่อที่จะมาเป็นสีให้กับตาไปตรงเป็นสี สีเอ่อปีกแมลงทับ สีปีกแมลงทับทำนองนี้ เก็บรายละเอียดเขานิดนึงนะคะด้วยสีแรก กรอโอ้คุณผู้ชมดูสินะฮะ ส่วนที่เหลือก็มาปัดตรงหางตาข้างกลางนิดนึง เพื่อความฉ่ำมงขึ้นนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ที่สำคัญคือดิฉันจะใช้ลิปของแบรนด์ที่ดีที่สุดในโลกนี้ที่เคยมีมาที่เป็น Soft Matte Lip Color นะคะนั่นคือ Chapter One Beauty นั่นเองนะคะเป็นสี On Stage นะคะเพราะฉันว่า ลุคนี้ On Stage ได้นะฮะ ลิป pigment ดีสีสวยนะเออมีความขลังมีความเก๋พอเราแต่งเสร็จปุ๊บก็คือมีความแพงพร้อมที่จะ on stage นะคะแต่ยัง on stage ไม่ได้ค่ะถ้าเรายังไม่ได้จบทุกขั้นตอนด้วย setting spray นะคะซึ่ง setting spray ที่เบนเลือกใช้ในวันนี้จะเป็นแบรนด์ไหนไปไม่ได้นอกจากแบรนด์นี้ค่ะเอ่อ Beauty Blender นะคะ Boost นะคะ four in one Firming Peptide Setting Spray นะคะ เลิศจะหมดขวดแล้วเห็นไหม ดูดินะ คุณผู้ชมคะก็จบลงไปแล้วนะคะการแต่งหน้าโดยใช้แปรงนี้นะคะเป็น Morphe X กับเอ่ออะไรหรอ Abby Roberts นะฮะจริงๆฉันก็ไม่ได้รู้จักเขาอะไรสักเท่าไหร่นะแต่ฉันเป็นคนชอบ Morphe อยู่แล้วแล้วก็อย่างหนึ่งคือเบนชอบแปรงขนสีขาวที่เป็นขนสังเคราะห์สีขาวแบบนี้เบนรู้สึกว่ามันมีความเลียนแบบขนสัตว์จริงๆที่เป็นขนเอ่อ ขนแพะเออจำได้ไหมถ้าคุณผู้ชมเคยดูหลายๆคลิปที่เบนรีวิวแปรงนี่คุณก็จะเห็นความใช้แปรงอะไรที่เป็นแปรงขนสัตว์แบบนี้นะเช่นนี้เป็นโอเคทุกอย่างเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยคือเบนใช้แล้วก็แต่งออกมาได้ลุคนี้ก็คือถือว่าใช้งานได้จริงๆนะคะแล้วก็คุณผู้ชมก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะเพราะว่าตอนที่เบสอยู่เมืองไทยเนี่ยเบสก็มักจะซื้อ Morphe ออสเตรเลียแล้วก็เขาจะส่งมาที่ไทยรู้สึกว่าก็แล้วแต่บางครั้งก็ส่งฟรีบางครั้งก็มีค่าส่งแต่อย่าลืมนะคะโปรโมชั่นเยอะมากสำหรับ Morphe เนี่ยก็ลอง subscribe ดูนะคะแล้วคุณผู้ชมก็จะรู้ว่ามีโปรโมชั่นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะซึ่งเบสโอเคมากเลยกับแบง Morphe แล้วก็แนะนำคุณผู้ชมเลยเป็นอีกเซตหนึ่งที่น่าลงทุนและน่าลองนะคะส่วน sponge ดิฉันก็ยังให้ Beauty Blender เพราะเนื่องจากว่า sponge เขาใหญ่เกินแล้วก็มีความเป็นยางยางเยอะเกินดิฉันรู้สึกว่าดิฉันไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ที่มีความเป็นยางเยอะขนาดนั้นนะคะแต่อะไรก็ตามภาพรวมของแปรงเซตนี้คุ้มแล้วก็แต่งออกมาสวยฉันพอใจแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ฝากติดตามคุณผู้ชมคุณผู้ชมฝากติดตามดิฉันด้วยนะคะฉันพยายามที่จะหาเวลาแล้วก็มาถ่ายวิดีโอให้คุณผู้ชมดูเยอะๆจะได้มีความสนุกสนานเพลินกันไปเรื่อยนะคะคุณผู้ชมก็เรายังคงคอนเซ็ปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะอย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านของคุณเนี่ยว่างเปลี่ยนขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะเพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบเราเจอกันใหม่คราวหน้าสาระดีๆเอามาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้แล้วเรามาเจอกันในครั้งหน้าวันนี้ขออนุญาตไปช้อปปิ้งไปทดลองแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันนะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ